สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีพาเพลินนะคะ ช่องที่จะพาคุณไปเพลินในทุกที่ แล้ววันนี้ <laughs> ก็คือเพิ่งได้ออกจากบ้านแหละ ก็จะมีความตื่นเต้นตื่นตัวนิดนึง เพราะว่าแต่บ้านนานมากล็อกดาวน์อาจจะไม่ได้เจอชาวโลกข้างนอกเลย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะปินไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่ไหน แต่ว่าจะไปซื้อเต็นท์ใหม่ได้ข่าวว่าเต็นท์เนี้ยเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะ จะเป็นทรงไหนแบรนด์อะไร ไปชมกันเลยค่ะ Let's go ตอนนี้เราอยู่แถวบางใหญ่แล้วนะคะ แถวแถวบางบัวทอง เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันต้องเข้าไปตรงไหนต่ออ่ะ เดี๋ยวโทรหาร้านก่อนดีกว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับ
ปิ้นนะคะที่นัดไว้ว่าจะมาดูเต็นท์นะคะ
อ๋อครับผมครับพี่ปิ๊น
ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวปิ้นจะถึงแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิ้นอยู่แถวแถวแถวไหนนะ
ตลาดต้นไม้ไง
แถวแถวตลาดต้นไม้แล้วอะค่ะ
อ๋อครับถนนกาญจนาหรือว่าในซอยวัดพระเงินครับ
ในซอยวัด
ในซอยวัดพระเงินค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับก็เข้ามาตาม GPS เลยครับแล้วก็บ้านเลขที่ตามที่แจ้งเลยครับคุณปิ๊น
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วตื่นเต้นตื่นเต้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับผม
ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ก๊อฟนะคะ เจ้าของแบรนด์
CampDesign นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของตัวเต็นท์ผ้า canvas นะครับขนาด 10x10 นะครับ คือตัวเต็นท์ผ้านะครับจะมีคุณสมบัติที่ดีนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็สีตัวนี้จะเป็นสีใหม่ เรียกว่า Dark Grey Color นะครับ จะเป็นสีดำเทานะครับ เป็นสีโทนเข้ม แล้วก็ ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็คราบต่างๆที่เราเห็นเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นชัดเหมือนกับตัวที่เป็นสีอ่อนนะครับ
อ๋อ มีกี่สีคะ
ตอนนี้คือมี2สีนะครับ มีสีนี้นะครับ สีเข้ม และอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีอ่อนนะครับ
เป็นทรงเดียวกันเลย ขนาดเท่ากัน
ใช่ ขนาดเท่ากันครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะมีฟังก์ชันนะครับ หลาย ๆ อย่างเดี๋ยวยังไงจะมาแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูหลังใหญ่มาก 10x10 ตรงนี้ก็เปิดออกได้อีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ตัวหน้าต่างด้านหลังนะครับ เราออกแบบให้มีหน้าต่างถึง2ช่องนะครับ
อันนี้ก็มีด้านบนมีตาข่ายไว้วางของ
เป็น organize
วางของหรือวางไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับในส่วนของด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของนะครับเผื่อบางทีเราขี้ลืมนะครับไม่รู้จะวางของไว้ตรงไหนนะครับเราก็ไว้ข้างบนก่อนแล้วกันนะครับอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะแต่ก็โอเคนะครับอย่างโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็สามารถไว้ข้างบนได้นะครับหรือผ้าก็ไว้ข้างบนได้นะครับ
ใช่ใช่เราแบบเผื่อมีผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นช่องที่จะเอาสายไฟเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เราออกแบบขึ้นมานะครับเพื่อเน้นการใช้งานนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้พัดลมแบบนี้นะครับและต้องการใช้ไฟจากข้างนอกก็สามารถนำปลั๊กเนี่ยเข้ามาข้างในตัวเต็นท์ได้โดยเราออกแบบ จุดด้านหลังนะครับให้มีซิปนะครับ เพื่อเปิดปิดสำหรับนำสายไฟเข้ามาหรือบางท่านมีแอร์นะครับก็สามารถ เอาสายไฟหรือท่อน้ำทิ้ง ผ่านไปยังช่องนี้ได้นะครับผม
อ๋อเหมาะเลยอย่างคนที่ไปกางเต็นท์ที่เอกชนใช่ไหมแล้วเขามีปลั๊กให้เสียบก็เนี่ยเสียบพัดลมเข้ามาได้
ครับส่วนด้านนอกนะครับหลายคนอาจจะกลัวว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่านะครับเราได้มีในส่วนของตัวหมวกปิดในส่วนของตัวซิปเต็นท์ให้ด้วยนะครับมีซิปให้ทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะครับแล้วก็มีหมวกปิดในส่วนของตัวซิปเต็นท์ให้ด้วยนะครับเวลาน้ำไหลลงมานะครับก็จะผ่านตัวซิปไปเลยทุกส่วนนะครับเย็บให้2ชั้นหมดส่วนนี้เป็น3ชั้นเลย ก็มาดูในส่วนของตัวหูยึดนะครับสำหรับตัวเต็นท์นะครับเราออกแบบพิเศษในส่วนของหูยึดด้านหน้านะครับ หูยึดจะยึดกับตัว ผ้าเลยนะครับเราทำผ้าให้ยื่นออกมา2นิ้วนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการยึดนะครับเวลาเรากางนะครับมันสามารถดึงให้ตึงและทรงสวยงามได้ตามรูปเลยครับผม
อ๋อ ใช่มันแนบไปเลยนี่ไง
ถ้าสังเกตอย่างใน VO นะครับอย่างในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรา ยังไม่ได้ลงเสานะครับ ตัวผ้าก็จะมีความตึงแล้วนะครับในระดับหนึ่ง นะครับมันจะสวยงามทรงจะสวยครับ fitment จะได้
แล้วเวลากางมันจะได้ไม่เหี่ยวเหมือนบางทีแบบรั่ว
ใช่ครับแล้วก็ หลักๆเราจะเน้นเรื่องของความแข็งแรงนะครับ
อ๋อ
สังเกตว่าตัวเต็นท์เนี่ยจะมีการเดินตะเข็บคู่นะครับทั้งหลังเลย
ค่ะ
ตะเข็บคู่ไม่ว่าจะเป็นตัวนอกตัวในนะครับ คือ จุดประสงค์ที่เราทำเต็นท์ตัวนี้นะครับเราต้องการให้ลูกค้าทุกคนนะครับที่ชอบ ในการแคมปิ้งนะครับได้เต็นท์ที่มีคุณภาพนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับเราเลยเน้นเรื่องของความแข็งแรงเป็นหลักนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ
ตัวไฟชีตด้านหน้าตามรูปที่เห็นว่ามันกางออกข้างๆได้ใช่ไหม
ใช่ครับในส่วนของ terrace ด้านหน้าเนี่ยครับเราได้ออกแบบโดยการใส่ซิปเต็นท์นะครับเข้าไปด้านข้างเพื่อที่จะ เอา awning นะครับมาต่อ นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ โอเค ครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวด้านข้างนะครับจะมีซิปนะครับ เวลาเราจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มนะครับก็เพียงแค่นำตัวชิ้นผ้านะครับเข้ามาประกบแล้วก็รูดซิปนะครับ โอเคเดี๋ยวรบกวนถือสักครู่นึงนะครับจะเป็น
อ๋อนี่มีซิปอยู่ ค่ะ
นะครับ
อ๋อ แล้วก็เอามาต่อกัน
นะครับ 5 ครับในส่วนของตัว awning นะครับ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกับตัวเต็นท์นะครับเป็นตัวผ้าแคนวาสนะครับก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วก็กันน้ำนะครับ เวลาใส่นะครับก็นำตัวซิปนะครับซิปเต็นท์
อืม
นะครับ
นี่มันก็จะคุมข้างๆได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วตัวนี้เมื่อเราต่อเสานะครับ มันก็ ยกขึ้นได้
อ๋อกว้างเลย
ใช่
ต่อได้สองข้างเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถม้วนเก็บได้นะครับเพราะว่ามีตัวเชือกมีหู ให้อยู่สามารถ
อืม ก็ติดไปครั้งเดียว
ตั้งเทอร์เลสด้านหน้าแล้วก็ ม้วนพับขึ้นข้างบนได้เลย
อันนี้ถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่เหรอคะ
ในชุดนะครับเรามีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับในส่วนของตัว awning นะครับลูกค้าจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้เราก็แค่แกะออกนะครับเวลาแกะออกก็รูดซิปนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆเลย
โอ้ ง่ายเลยมันก็จะเบา
ตัวนี้ก็จะโปร่งโล่งเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช้ก็พับเก็บได้ นะครับผม
โอ้ยสะดวกอ่ะ
ใช่
นึกว่าต้องซื้อแยกเขามีไว้ในชุดเลย ใช่
ใช่เรามีเสาให้ด้วย ตัวเต็นท์เนี่ยจะมีเสาตั้งนะครับให้ทั้งหมด6ต้นและตัวเสาเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับจะเป็น3ท่อนจะไม่เกะกะนะครับเมื่อพับออกมาแล้วก็จะสั้นประมาณนี้ครับประมาณครึ่งเมตรนะครับ
หนูดูว่าผ้าเขาหนามากเลยนะแต่เมื่อกี้เข้าไปข้างในไม่ร้อนเลยอะ เต็นท์สเปคขนาดเนี้ย ออปชั่นมี flysheet ด้านข้างให้ด้วยอย่างนี้ราคา
มี awning ด้านข้างให้นะครับแล้วก็มีเสาเพิ่มให้อีก6ต้นสมอบกเราให้ครบนะครับ
อ๋อ
แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้นะครับสี Dark Grey Color นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับสินค้ารับประกันคุณภาพ1ปีนะครับ ในส่วนของตัวเต็นท์จะเป็นขนาด กว้าง305ยาว305และสูง2.5 เมตรนะครับ
อะไรกันยังไม่ข้าม20,000เลย <laughs> นึกว่าจะไปแบบ
ใช่ นึกว่า 20,000 กว่า
สอง ใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าด้วย ราคาที่เราพยายามเซตให้คนไทยทุกคนได้ใช้กันนะครับของที่ดีมีคุณภาพมันมีอยู่จริงนะครับก็ยังไงเชิญชวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำกันด้วยนะครับ Camp Design ขอบคุณมากครับ
แบรนด์ไทยค่ะ ไปยกขึ้นรถ
เดี๋ยวช่วยแป๊บนึงให้เปิดรถก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เอาไปแล้วเนื้อไม้ไม่ลืมเนาะเอามาแล้วครับมีบัตรปั๊มไหมครับ
<laughs> เรียบร้อย กระเป๋าเบาไปเลยค่ะ แต่ว่า อันนี้คือรีวิวแบบคร่าวๆนะคะ ไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรมาก ส่วนเรื่องรีวิวการใช้งาน เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีก EP หนึ่งที่เราไปออกทริปกันแล้ว จะ ลงให้ละเอียดยิบเลย โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปิ้นได้ทำคลิปต่อๆไป แล้ว EP หน้าจะ <laughs> EP หน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหน หรือว่ายังไปเที่ยวไม่ได้ หรือว่าจะทำอะไร โอเค อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย